เออวันนี้จุรีขยันมากเลยครับนี่วันนี้รับเหมาใช่ไหม
ครับผม ครับผม
เออ โอ้ช่างใหญ่ของเรา ช่างใจ ช่างใหญ่สีตัวทอง อืม อ่าจุรีนี่คืออะไรเนี่ย ฮะ หรือเนี่ย ผู้รับเหมาเนี่ยจุรี
ไป
วันนี้รับเหมาก่อสร้างครับ
ครับผม
ทำห้องน้ำ บ่พอผสมเห็นรอบหรอไอ้เนาะ
เออสมรอบเออพูดทางแกนครับสมรอบ
หลายบุญเห็นเนาะเออ ช่วยๆกันเนี่ยเนี่ยแล้ว
ครับผมครับช่วยกันมันเลี้ยววันนี้ครับ
เออ นะจุรีก็เกี่ยวอย่างไร
แต่เลี้ยววันนี้วันพุธเดี๋ยววางจะพุกไรนี่กัน
ดูเนี่ย ดูเนี่ยอืม
กลับก่อนกลับก่อน ช่วยกันเลย
<laughs>
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แน่นอนอ่ะเลยมาแน่นอนจุรีก็ มาเคยมาแจกอะ
เป็นงานติดตีกัน
ที่อ่ะอ๋อ
我半年都买出闹那个，
อ๋ออากะ
半年才半年半了，
อืม
半年到几大少数啊，
อืม
啊，别你那个包，
ละละ
这看到，
อ๋อกูมอลลีจุรีจิสลี
哦，没那个。
บาเกกูมอลลียสาเกทอนเนลูเนดียโชโมนาเลปากะเพ อัลลอเนดากูมอเลเปล กูมอนี่นาเนเตโอเลนเมกูมอเลอาซาเซ โกโกโกมอเอเซซนาเซปาเต
好么？啊，这家没梦喂，
ช่างใหญ่ครับช่างใหญ่อยากสีตรงทองครับนี่ไอ้ใจครับ
这家没梦啊，
นี่น้องลงครับนี
น้องเห็นละครับผม
่ ไม่สุภา
ผมไม่เห็นละอุ้ย ท่านครับผม นี่ก็ต่อต่อห้องช่างห้องช่างนี่แบบ
วันนี้ทำงานครับทำงานทุกวันครับรู้หรือเปล่า
มาเดี๋ยวเขาจะรอนี่อ่ะ
ทำงานเสร็จแล้วฉลองนิดหน่อย
ทำไมจะทำไมนี่อ่ะ
วันนี้ทำห้องน้ำครับ วันนี้ทำห้องน้ำนี่ดูห้องน้ำนี่ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เอาจะได้มา เออรู้จะได้ เออ โกโกโกมาซิซูบานาโดเล ซิซูบานาโดเล
啊，做做嘞。
เออยกมือขึ้นครับผม มอลลี สาเกทอนเนลูเนดี ยูโชโมนาเลปรางกาคือ อัลลอเนดากูมอเลเปล กูมอนี่นานี่เกโอเล
我是有没有？
เมกูมอเลอาซาเซ
啥时候才能活活着？
โกโกโกมอเซซนาเซปาเต
那个
เมีย
那个，
โกโกโกมอเซซนาเซปาเต
啥子发的？
โกโกโกมอเซซนาเซปาเต โกโกโกมอเซซนาเซปาเต อ่ะพี่พี่นาไทยใหญ่ไม่เข้าใจก่ะ
ครับ
อันนี้เพลงนี้ชื่อว่าเพื่อนเก่า
อ๋อเพื่อนเก่าเออครับครับ
เออ นี่เราเป็นพี่เป็นน้องกันชาติพันธุ์
เบื่อไหมอยากช็อปแต่
กัญชา
哎，看到，
อ่า
他都过得啊，我估计他是开二十多了，
อ๋อสีกว่าเปิแม่ฮีกุย อ๋อเฮโรอีนนะเปิแม่คีตี
没去对，
ออกกัญชาเดนีกมีเบนีกมี
我看他没去个没二十拉黑。
อ่า
ลาจีซาเลอาเตเร
อ่า
ลาจีซานาเจกนาเตเซ คือทอแกเลปราเกเร ตาโอมูจวยเซลาเค มู